สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape Zero Time Dilemma กันอีกครั้งนะมาต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะหลังจากเราใช้เครื่องวาร์ปย้ายข้ามมิติกาลเวลาโลกคู่ขนานอะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้ Transporter เนี่ยมาหนังภาคไหนหรือเปล่า ที่ไดอาน่าแล้วก็ซิกมาฮะได้เคลื่อนย้ายตัวเองหนีจากห้องนั้นนะฮะเพราะว่าไทม์ไลน์นั้นเนี่ย ฝ่ายอากาเนะได้หนีไปคนเดียวทำให้สองคนนั้นติดอยู่ในไทม์ไลน์นั้นฮะไม่สามารถออกไปได้ฮะแต่เขาเลยหนีมาอีกไทม์ไลน์หนึ่งฮะซึ่งเป็นไทม์ไลน์ช่วงไหนนั้นเรามาชมมันและฟังกันได้เลยนะครับ
Did it really work?
มันได้ผลเลยเนี่ย
Well, we got into the input pods,
เราเข้าไปในทางเข้าอ่ะ port ทางเข้าอ่ะแล้วพวกเราก็ออกมาจากหน่อไม้
and we came out of...
ฝรั่งเนี่ยไม่ใช่
The export pods.
port ทางออกอ่ะก็คงได้ ผลน่ะ
Diana, look at your watch.
เดี๋ยวนะดูที่นาฬิกาสิ
1805.
6:05
Well,
งั้นพวกเราก็ เข้าไปใน
climbed into the pods around 1:30 in the morning on New Year's.
pod ตอนบ่าย 1:30 เป็นตอนเช้า
So,
ของปี ถัดไปไอ้ปีใหม่งั้นพวกเราก็มาในเวลาไหนเลย
we went back in time? But,
มันมีความเป็นไปได้นะว่าเวลา 6:05 อาจจะเป็นเวลา
could be possible that it's 1805 on January 1st, though.
6:05 ของวันที่ 1 มกราก็ได้
Good point. But it also means it could be 2 or 3 days off.
ก็อาจจะ ใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะสามารถมี2หรือ 3 หรือ
Or even 3 or 4 years.
4 ปีก็ได้
There's no way to know the exact date or time.
ไม่มีทางที่ เราจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นวันอะไรกันแน่
Even what we see on this watch
พวกเราจะต้องดูด้วยตัวเอง
could be fake. We have no idea.
ถ้ามันนี่เป็นของปลอมแล้วพวกเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยโอ้โหสรุปพี่อยู่ช่วงเวลาไหนก็ไม่รู้เหรอเนี่ย
Sigma, can I ask you something?
ซิกมาฉันถามอะไรเธอบางอย่างได้ไหม
You were the one who prepared everything on the input console, right?
เธอเป็นคน เตรียมพร้อมเครื่องเคลื่อนย้ายใช่ไหมล่ะใช่
Yes.
Where exactly did you set it to?
คุณเลือกไปที่ไหนอ่ะ
What do you mean, where?
คุณหมายความว่าไงว่าที่ไหน
The transfer point for the transporter.
ก็ เวลาที่เราเครื่องจะเคลื่อนย้ายไปไงล่ะ ฉันไม่รู้อ่ะ
I don't know.
เอ้ามึงกดมั่วแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
It's not my fault. We didn't have time.
มันไม่ใช่ ความผิดฉันนะฉันไม่มีเวลา
I couldn't read any of the text on the display, so
ฉันอ่านไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรอ่ะ ฉันเลย
I pushed a random button.
กดมั่วไปอ่ะ
A random?
สุ่มงั้นเหรอ
Yeah, it
มันไม่ สำคัญหรอก
doesn't matter. It's still highly likely we came out in an alternate history.
แต่ยังไง พวกเราก็มาอยู่ในอีกจักร
And if that's true...
อีกโลกคู่ขนานแล้วนั่นแหละเป็นเรื่องจริง
If I could be here.
ไฟคงอยู่ที่นี่สินะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นวิ่งแล้วฮะโกยเถอะโยม
Bye!
ไฟอ๋อตามหาไฟในโลกคู่ขนานอีกด้านหนึ่งไม่รู้นี่เชื่อมต่อกับไทม์ไลน์ไหนแต่เป็นไทม์ไลน์ที่เราไม่
Bye!
ได้เล่นห้องกดระเบิดแน่นอนห้องหุ่นยนต์
Doesn't look like she's here.
เพราะว่าไอ้ระเบิดยังอยู่ ใช่ไทม์ไลน์ห้องนี้หรือเปล่าอันนี้ห้องไหนนี่อ๋อ
This is...
นี่มัน เลือดฮะ ไม่ใช่เฮลบอยใครมาราดน้ำแดงแถวนี้ไม่ใช่โอ้โหหน้าตาตกใจศพก็ไม่เห็นเห็นแต่เลือดอ้าว อ๋อ อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่ดีทีมตายเหรอถ้างั้นไฟก็ไม่รอดดิ ตายดีทีมน่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่ดีทีมตายจากเหตุการณ์โหวตนะฮะ
Wait!
แปลว่าดีทีมไม่มีใครอยู่เลยนะในไทม์ไลน์นี้ เราก็มาได้ถูกดีก็ไม่เจอตัวเองในอีกไทม์ไลน์หนึ่งก็ดีเหมือนกัน
Phi!
ไฟ
Phi! Tell me you're safe!
บอกฉันหน่อยว่า เธอปลอดภัยอ่ะเธออยู่ที่ไหนตอบฉันหน่อย
Where are you? Answer me!
ซิกมา
Sigma?
ฉันไม่แน่ใจ นะแต่
I'm not really sure, but
อะไร
maybe
บางที
the history we're in.
โลกคู่ขนานนี้พวกเรา อาจ จะ
What was that?
อะไรอะ แน่ มันเปิดไม่ออก อะ
It won't open.
แน่ยังมีคนมาล็อกประตูได้อีก
Anyway,
ยังไงก็เหอะ เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่
let's find a way out of here. We'll talk later.
เราไว้คุยกันที่หลัง มา หาทางออกสู่ความจริง มา อย่างแรกที่เราจะต้องทำเลยตามสูตรนะฮะ เราจะต้องเก็บข้าวของให้หมดก่อน ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างนะฮะ เราจะเปิดตู้ทุกตู้ เปิดได้ไหม มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีอะไรนะฮะ ตู้พวกนี้น่าจะเป็นล็อกนะฮะ เราจะไม่เปิด ไม่ใช่เลยเราจะไม่เปิด เราเปิดไม่ได้ เปิด เอ้ย มีปลั๊ก เอ้ย มีแม่ปลั๊ก อะไรอะรูปลั๊ก เอ้ย มีการ์ดด้วย โอ้โห ส่งจดหมายรักเหรอ The power อ๋อ พลังงานจะต้องถูก restart เพื่อปลดล็อกประตู โอเค จะต้อง restart พลังงานในห้องนี้เหรอ นี่กูว่างขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวกันนะ นี่ต้องเอาผสมกันดิ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอเค และทีนี้เราก็จะมาตรงนี้นะ เพื่อเสียบ ชึบ แล้วก็เอาอันนี้เป่า เขาเรียกว่าพัดลมระบายอากาศนะฮะ เราจะเห็นว่าเป็น violet white blue red นะฮะ โอเค อันนี้รหัสนี้เราจะไปกรอกตรงไหนนั้นนะฮะ เอ๊ะ มันออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้อยากจะดูซ้ำ โอเค ถือว่าไม่ได้แล้วกัน งั้นเราก็มาตรงนี้ฮะ สิ่งเดียวที่จะเป็นสี 3 สี 4 สีนั่นได้คือตรงนี้นะฮะ เราจะมาไขรหัสตรงนี้กัน violet ใช่ไหม violet white blue แล้วก็ red นะฮะ red red โอเค มาปริศนาแรก ไขกระจ่างแล้ว ชึบ แล้วเราก็จะได้เหรียญมา1เหรียญ ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ กับรีโมทที่ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องหมุนดูฮะ มืดมากเลย เปิดได้ไหม ไม่ได้ มันมืด โอเค ขอบคุณมาก ไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรเลยเว้ย เฮ้ย มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวกันนะ น่าจะใช้เหรียญหมุนได้นะ ดูจากรอยแล้ว สุดยอด แล้วไงเนี่ย กดอะไรก็ไม่ได้ อ๋อ ต้องเสียบตรงนี้อีกเหรอ แล้วไง อ๋อ มันเปิดไฟเป็นส่วนๆ อ้าว ตรงนี้ก็มืดสิ แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ได้แล้วก็โอเค เราสำรวจกันเลยดีกว่าว่ามีอะไร อ้าว นี่ยังเปิดไม่ได้อีกเนี่ย เปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันต้องเปิดได้สิ เฮ้ย เปิดไม่ได้เว้ย เดี๋ยวกันนะ ถ้างั้นลองใช้อันนี้ดู ไม่ต้องถามว่ากดไหมกดอยู่แล้ว อะไรอะฝาโอชิตัน โอชิตันคืออะไรต้องอิชิตันสิ มา ฝาอะไร ขอเก็บฝาหน่อยจ้า โอเค ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะฮะ โอเค ทีนี้เข้าได้ยัง เข้าได้แล้วเว้ย เหมือนมีของอยู่ในตู้ปลาที่มีน้ำนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องมีไขควงเปิดหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ไว้ก่อน ตอนนี้ฮะ มีถัง ใช้ถังน้ำมา แล้วไง อันนี้ก็น่าจะใช้กุญแจปะโอเค น่าจะใช้กุญแจนะฮะ ส่วนนี้เป็นไง เปิดได้ไหม เอามีการ์ดแนบ ไหนดูซิ Full Shoulder the Power อ๋อ เกี่ยวกับน้ำ ใช้ได้ไหม เปิดไม่ได้ เดี๋ยว ถังน้ำนี่จะต้องเติมให้เต็มหรือเปล่า โอเค เติมน้ำให้เต็ม เอาไปใช้กันไหน ก็คือ4ห้องนี้ไม่น่าใช้ได้ฮะ เพราะว่าเราเพิ่งระบายน้ำออกไป แปลว่าสิ่งที่จะต้องใช้มันจะต้องอยู่ที่อ่างล้าง โอ้โห ซึ่งมืด กูจะต้องไปเปิดไฟอีกแล้วใช่ไหม เปิดไฟก็เปิดไฟ สวิตช์นี้ กูไม่ได้จะสาดน้ำใส่ <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนสวิตช์เฉยๆ โอเค แล้วก็ ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ มันต้องทำอะไรอะ เปิดจุกอะ อ๋อ ระบายน้ำสองฝั่ง แล้วก็น่าจะใช้ถังน้ำนะ เพราะว่าไม่มีจุดไหนจะใช้ถังน้ำได้แล้ว โอเค ระดับน้ำก็สูงขึ้น แล้วก็จะมีกุญแจ อันนี้น่าจะเป็นกุญแจห้องอาบน้ำ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ ใช้แล้วอ่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปห้องอาบน้ำ เดี๋ยวก่อน รหัสอะไรเนี่ย 541297638 เอ๊ะ รหัสตู้ที่ยังไม่เปิดเลยว่ะ เดี๋ยวจำไว้ก่อนนะฮะ 541297638 โอเค อ้าว มืด โอ้ย มืดไปอีก มืดนักใช่ไหม กูเปิดตู้ก่อนเลยแล้วกัน ถ้างั้นเลย โอเค ต้องเรียงหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้ สุดยอดเลย ท่านไม่ต้องสงสัยนะฮะ ทำไมผมจำได้ ผมจดฮะ ผมจด ผมบอกแล้วเกมนี้จะต้องเอากระดาษมาด้วย Holy crap นี่มันอะไร โอ้ จิ๊กซองอีกแล้ว ไม่ใช่ เป็นจิ๊กซองที่ advance กว่าเดิม แล้วกูจะหมุนยังไงเนี่ย นี่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นอย่างนี้สิฮะ ถ้างั้น นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ เฮ้ย ไม่ใช่สีม่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ตรงไหม ไม่ตรงฮะ เดี๋ยว ผมต้องหาด้านที่ตรง อันนี้น่าจะเป็นด้านที่ตรง ยึดอันนี้เป็นหลัก อ้าว ได้มังกรตัวหนึ่งแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ตรง อันนี้ตรง อันนี้ตรง อันนี้แปลว่าอันนี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วหางมังกรนี่ไปต่อใครเนี่ย ต่ออย่างนี้ แล้วมาอย่างนี้ แล้วมาอย่างนี้ ได้หมดจังวะ ลองดู อ้าว ยังไม่ได้ ยังต่อไม่เสร็จเหรอ ผมต่ออะไรเพศเดี๋ยวนะ ผมว่าผมก็ต่อถูกแล้วนี่ เมฆเชื่อมเมฆ หรือว่ามีอะไร อ๋อ นี่ไง นี่หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ ผมน่าจะต่อครบละ ก็ยังว่าไม่ต่อ ผมว่าผมก็ต่อครบแล้วนะ ได้อะไรมาอีกทีนี้ ไขควง โอเค ผมรู้แล้วจะต้องมาใช้กับอะไร แต่ว่าประเด็นคือเราจะต้องมาปิดไฟ ปิดเปิดไฟเรื่อยๆเนี่ย มันน่ารำคาญมาก รหัสก็ใช้แล้ว อ้าว ลืมไข อ้าว กุญแจ ผมเกลียดการเปลี่ยนของเกมนี้มากเลย มันจะทำให้เปลี่ยนยากไปไหน โอเค ได้สายยางมา ซึ่งเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่สิ่งที่เราใช้ต่อไปคือตรงนี้ ไขควง เพื่อจะเปิดเอาของจากในตู้ปลานะฮะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ที่แน่มีที่ไข มีฝา ใช้ฝาได้ไหมแทนปุ่ม น่าจะใช่ ได้ แล้วก็กดดู อ๋อ เป็นการลดระดับน้ำ อ้าวโห นี่มันก็ไหลเข้าง่ายเหลือเกิน แล้วทีนี้เราก็จะได้อันนี้มา เอ๊ะ ลักษณะคุ้นๆ เดี๋ยวกันนะ ลักษณะคุ้นๆ นี่หรือเปล่าฮะ เหลี่ยมนี้ใช่เลย เฮ้ย เฮ้ย มันจะต้องใช้ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ สามารถเปิด2 ตอนแรกมันต้องเปิดสลับกันนะฮะ ทีนี้เปิด2ด้านได้แล้ว มีของที่เราจะต้องใช้คืออะไร เปิดลดระดับน้ำ อันนี้จะเป็นการเปิดระบายน้ำนะฮะ อันนี้จะต้องต่อสายยาง เราลองต่อสายยางก่อน ต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลย เพราะอันนี้มีรูต่อ ดูสิ ต่อไปหาอะไร อ้าว ต่อไม่ได้เหรอ อ้าวต่อไม่ได้เหรอเดี๋ยวไม่ได้ต่อจากทางนี้เหรอหรือต่อจากก๊อกนี้เพราะก๊อกนี้มีน้ำ นะ อ้าวเฮ้ย ให้กูต่อก๊อกในเนี่ย เดี๋ยวก่อนหรือใช้อันนี้ ไม่น่าเกี่ยว ก๊อกนี้เหรอ หรือไม่ได้ต่อจากอันนี้ต่อจากก๊อก เหรอ แล้วไงอ่ะ อ๋อไขควงไม่ได้ใช้แล้วต่อจากอันนี้เหรอ อ่ะโอ้โหนึกว่าต่อจากก๊อกข้างล่างต่อจากก๊อกข้างบนเหรอ อ้าวมีเสียงเพลงด้วย มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย ฟังเพลงไปอ้าวมีอะไรฮะ นั่นคือ โน้ตข้อที่3ทำให้น้ำเต็มห้อง อ้าวแล้วกูจะหลบยังไงอะถ้าน้ำเต็มห้องอะอ้าวชีพหายแล้ว โอ้ท่อแตก ท่อแตกชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะผมได้กดระบายน้ำค้างไว้ไหมอ๋อผมยังกดระบายน้ำค้างไว้อยู่ แล้วผมจะต้องทำยังไงอะผมเหลืออะไรให้ใช้มีสวิตช์เปิดปิดมันบอกว่าให้เปิดน้ำให้เต็มผมจะไปซ่อนในที่ไหน ผมต้องซ่อนที่ไหนประเด็น อันนี้เหรอ อันนี้ถอดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ยยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ไม่มีอะไรที่เราไขปริศนาได้แล้วแล้วเราจะหลบยังไง ทำให้น้ำเต็มยังไงฮะทีนี้ ก็ไว้พบกันต่อไปคลิปหน้าแล้วกันนะฮะกับ Zero Escape Zero Time Dilemma เอาไว้ผมคิดออกก่อนนะฮะว่ามันทำยังไงแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายันสวัสดีครับ